กินอะไรเนี่ยเบิ้ม น่ะ น่ะ ไปแล้วพวก ปานกวาง ตัวสูงใหญ่ ขาหลังแห้งสูงพี่น้องยาว ปานเก้งปานกวาง แหนอยู่สระ อยู่นาโคกหนองคูนพี่น้อง เอามาปล่อย กำลังเกิด กำลังฟื้นตัว เขียวๆ แหนธรรมชาติ บ่แม่นแหนแดงเลยพี่น้อง ส่วนบัว บ่รู้หยังกินใบ ปลูกกระป๋อง Yaisom ว่าน่าจะเป็นหอยเนาะพี่น้อง หอยตัวน้อยๆนะ ย่านอยู่ บ่ได้ย่านแหละ สงสัยแม่นอีหลีหั่นแหละค่ะ ส่วนดอกบัวก็จักแม่นสิสั่งกินคือกันบ่ ย่านปลาอยู่หรือนั่นใด ซื้อกุ้งกำกามมา Yaisom เป็นคนซื้อ คนไปปล่อยเพิ่นแม่นตาเพิ่น โอ้ย Yaisom ว่าอยากเอามาปล่อยนะสระน้อยนี่พี่น้อง จังได้เบิ่งแยงง่าย เพิ่นผัดเอาไปปล่อยสระใหญ่บาดนี้ ให้อาหารก็บ่มากินแล้วเนาะ สระบางใหญ่ โอ้ย ก็เลยเลี้ยงธรรมชาติจักสิรอดอยู่บ่ ซื้อ 1,000 ค่ะ จะว่าเอาเงินพันไปถิ่นมันน้ำก็อย่าดอก ลองเบิ่ง กุ้งตัวใหญ่แล้วค่ะ ตัวละ 5 บาท Yaisom ซื้อ 200 ตัวก็บ่ได้หลายเนาะ ใจ Yaisom อยากมาปล่อยนี่ ตาเพิ่นผัดไปคนละทางเลย คนซื้อผัดบ่ได้ปล่อย คนปล่อยผัดบ่ได้ซื้อ เสียงกบพี่น้อง โดดจ้อมลง ก็บ่ค่อยมีคลิปหยังพี่น้อง คลิปบ้านๆ เฮาก็บ่ได้ค้นหาความรู้พี่สังเนาะ บ้านๆนี่แหละค่ะ ไม่มีความรู้ บ่มีสาระหยัง เกี่ยวกับเกษตร เฮ็ดตามใจ <laughs> ไม่มีแผนงานหยัง แต่ก่อนก็บ่ได้เคยคิดว่าจะทำสวนเนาะ มาเลี้ยงงัวแล้วก็ปลูกหั่นปลูกนี่ไปพี่น้อง ก็เลยมีมาเรื่อยๆ ถ้าจะให้ดีก็วางแผนไว้สิดีกว่าค่ะ จัดระบบระเบียบไว้ จั่งสิบรรลุเป้าหมายเฮา อันนี้เป็นไปตามประสาเรื่อยๆนะพี่น้อง ไม่มีที่สิ้นสุด แค่นี้แหละค่ะ มาจ่มมาลายนำบรรยากาศ ยืนเยี่ยว โอ้ สบายใจเฉิบเลย